สวัสดีค่ะ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องไอเดียลงทุนค่ะ วันนี้เราจะมาสำรวจข้อมูลเชิงลึกกันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้เป็นคิวของ VICI Properties ค่ะ เราจะมาเจาะลึกผลประกอบการแล้วก็ภาพรวมของเขาในไตรมาสแรกปี 2025 กันค่ะแหล่งข้อมูลของเราวันนี้ก็จะมาจากรายงาน 10Q ล่าสุดเลยนะคะ ของไตรมาส 1 ปี 2025 แล้วก็มีเอกสารข้อมูลการเงินเพิ่มเติมหรือ Financial Supplements แล้วก็ Investor Presentation ล่าสุดของ VICI เองเลยค่ะ เป้าหมายวันนี้ก็คือทำความเข้าใจสถานะการเงินปัจจุบัน กลยุทธ์ แล้วก็แน่นอนค่ะ โอกาสและความเสี่ยงสำคัญสำคัญที่เขาระบุไว้ในเอกสารเหล่านี้ จุดที่น่าสนใจเบื้องต้นเลยนะคะ คือ VICI เนี่ยเขามีตำแหน่งที่ค่อนข้างเฉพาะตัวนะคะ ในฐานะเจ้าของอสังหาริมทรัพย์เพื่อประสบการณ์ หรือ experiential real estate ขนาดใหญ่ คำถามคือท่ามกลางยุคที่คนแบบโหยหาประสบการณ์จริงมากขึ้น VICI จะเป็นการลงทุนที่น่าสนใจไหม เดี๋ยวเรามาลองหาคำตอบกันค่ะ เริ่มกันที่ผลประกอบการไตรมาส 1 ปี 2025 ก่อนเลยนะคะ รายได้สุทธิที่เป็นของผู้ถือหุ้นสามัญนะคะ อยู่ที่ 543.6 ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็น 0.51 ดอลลาร์ต่อหุ้นค่ะ ตัวเลขนี้จริง ๆ แล้วลดลงเล็กน้อยนะคะ ถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ซึ่งอยู่ที่ 590.0 ล้านดอลลาร์ หรือ 0.57 ดอลลาร์ต่อหุ้น อันนี้คือตามมาตรฐาน GAAP นะคะ
ใช่ครับ ตัวเลขกำไรสุทธิตาม GAAP มันลดลงนิดหน่อย แต่ว่าอย่างที่คุณ host บอก VICI เป็น REIT นะครับ ซึ่งสำหรับธุรกิจประเภท REIT เนี่ยนักลงทุนหรือว่าตัวบริษัทเองมักจะให้ความสำคัญกับอีกตัวชี้วัดหนึ่งมากกว่า ก็คือ AFFO หรือ Adjusted Funds from Operations ครับ
อ๋อค่ะ
AFFO ครับ เพราะว่า AFFO เนี่ย มันจะสะท้อนกระแสเงินสดจากการดำเนินงานหลักๆ ได้ดีกว่ากำไรสุทธิตาม GAAP นะครับ โดยเฉพาะสำหรับ REIT เพราะมันมีการตัดรายการที่ไม่ใช่เงินสดออกไป อย่างเช่นค่าเสื่อมราคาของอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งมันเป็นรายการทางบัญชีที่ค่อนข้างใหญ่สำหรับ REIT ครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็จุดที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ ถึงแม้กำไรสุทธิตาม GAAP จะลดลงเนี่ย แต่ว่า VICI เขากลับปรับเพิ่มคาดการณ์ AFFO สำหรับทั้งปี 2025 ขึ้นนะครับ
เอ้าเหรอคะ
ครับ ซึ่งอันนี้มันก็สะท้อนความเชื่อมั่นในการดำเนินงานหลักของเขา แต่เขาก็ค่อนข้างระมัดระวังนะครับ คือเขาเลือกที่จะไม่ให้คาดการณ์กำไรสุทธิตาม GAAP เพราะว่ามองว่ายังมีความไม่แน่นอนของบางรายการที่อาจจะกระทบตัวเลข GAAP ได้ในอนาคตครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมองว่า AFO น่าจะสะท้อนภาพจริงได้ดีกว่าในมุมของเขาใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับสำหรับ REITs ทั่วไปก็จะมองแบบนี้กัน
น่าสนใจค่ะ แล้วถ้าเราดูการปรับปรุงรายการนะคะ จากกำไรสุทธิไปเป็น AFO ในไตรมาสหนึ่งเนี่ย จาก 543.6 ล้าน ขึ้นไปเป็น 616.0 ล้านดอลลาร์ ก็มีรายการปรับปรุงหลายอย่างเลย อย่างที่เมื่อกี้บอก มีรายการเช่าการเงินที่ไม่ใช่เงินสด ค่าตอบแทนในรูปหุ้น แต่มีรายการหนึ่งที่ดูตัวเลขมันค่อนข้างใหญ่เหมือนกันค่ะ คือการเปลี่ยนแปลงค่าเผื่อผลขาดทุนด้านเครดิต ที่เพิ่มขึ้นถึง 187.0 ล้านดอลลาร์ อันนี้มันคืออะไรแล้วมันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
ครับ ตัวเลข 187 ล้านของค่าเผื่อผลขาดทุนด้านเครดิต หรือ allowance for credit losses ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับ อันนี้มันเป็นไปตามมาตรฐานบัญชี CECL หรือ Current Expected Credit Losses ครับ คือมันเป็นการตั้งสำรองเชิงป้องกันสำหรับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ
อ๋อ เป็นการมองไปข้างหน้า
ใช่ครับ มันสะท้อนการประเมินที่เปลี่ยนไปเกี่ยวกับความน่าจะเป็นที่ผู้เช่าอาจจะผิดนัดชำระหนี้ในอนาคต หรือ probability of default PD แล้วก็ผลขาดทุนที่คาดว่าจะเกิดขึ้นถ้าเขาผิดนัดจริง ๆ หรือ loss given default LGD การประเมินนี้มันก็อิงจากหลายปัจจัยนะครับ ทั้งผลการดำเนินงานปัจจุบันของผู้เช่าเอง แล้วก็แนวโน้มเศรษฐกิจมหภาคที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไป การที่เขาตั้งสำรองเพิ่มขึ้น ก็แปลว่าระบบหรือโมเดลของเขาเนี่ยมองเห็นความเสี่ยงที่อาจจะสูงขึ้นในอนาคตนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าจุดสำคัญมาก ๆ ที่ต้องย้ำเลยนะครับ คือณวันที่ 31 มีนาคม 2025 หรือณสิ้นไตรมาสหนึ่งเนี่ย สัญญาเช่าแล้วก็เงินกู้ทั้งหมดของ VICI ยังคงมีการชำระตามปกติอยู่นะครับ ยังไม่มีการผิดนัดเกิดขึ้นจริง
อ๋อ โอเคค่ะ คือเป็นการตั้งสำรองตามหลักบัญชีเผื่อไว้เฉยๆ แต่ปัจจุบันยังไม่มีปัญหาจริง ๆ เกิดขึ้น
ถูกต้องครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ก็เป็นการเตรียมพร้อมที่ดีนะคะ ทีนี้พอพูดถึงผู้เช่า ความแข็งแกร่งของผู้เช่า มันก็ต้องเชื่อมโยงกับคุณภาพของสินทรัพย์ในพอร์ตของ VICI โดยตรงเลยใช่ไหมคะ งั้นเรามาดูภาพรวมพอร์ตกับกลยุทธ์ของ VICI กันหน่อยดีไหมคะ เห็นว่าพอร์ตเขาก็ใหญ่ทีเดียวเลยนะคะ มีสินทรัพย์ทั้งหมด 93 แห่ง
ครับ ใหญ่มาก
ส่วนใหญ่ก็เป็นอสังหาริมทรัพย์ในกลุ่ม gaming 54 แห่ง แล้วก็มีกลุ่มประสบการณ์อื่น ๆ อีก 39 แห่ง รวม ๆ แล้วมีห้องพักโรงแรมโอ้โหกว่า 60,000 ห้องเลยค่ะ
ใช่ครับ
แล้วเขาก็เน้นย้ำนะคะว่าเป็นอาคารชั้นนำในตลาดที่ดำเนินงานโดยผู้ประกอบการด้านประสบการณ์ชั้นนำ แล้วมีจุดเด่นที่น่าสนใจมากคือ อายุสัญญาเช่าเฉลี่ยที่ยาวมากถึง 40.4 ปี อันนี้ถ้ารวมสิทธิการต่ออายุด้วยนะคะ
ใช่ครับ ตรงนี้เป็นจุดแข็งที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ เรื่องอายุสัญญาเช่าที่ยาวขนาดนี้ มันหมายถึงกระแสรายได้ที่ค่อนข้างมั่นคง แล้วก็คาดการณ์ได้ในระยะยาว ซึ่งเป็นสิ่งที่นักลงทุนชอบอยู่แล้ว โดยเฉพาะในภาวะที่ตลาดมันผันผวนแบบนี้นะครับ
ค่ะ จริงด้วยค่ะ
แล้วมันก็สอดคล้องกับกลยุทธ์หลักของ VICI เลยครับ ที่เขามุ่งเน้นไปที่อสังหาริมทรัพย์เพื่อประสบการณ์หรือ Experiential Real Estate ซึ่งเป็นธุรกิจที่คนต้องไปใช้บริการ ไปสัมผัสด้วยตัวเองจริงๆ
อืม
มันเลยไม่ค่อยได้รับผลกระทบจากอีคอมเมิร์ซหรือที่เขาชอบเรียกว่า Amazon Effect มากเท่ากับพวกค้าปลีกทั่วไป
อ๋อ ค่ะค่ะ
นอกจากนั้นนะครับ โครงสร้างสัญญาเช่าของเขาส่วนใหญ่เป็นแบบ Triple Net ระยะยาว
Triple Net นี่คือยังไงนะคะ
Triple Net หรือ NNN เนี่ยนะครับ คือสัญญาที่ผู้เช่าเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายหลักๆ เกือบทั้งหมดเลยครับ ทั้งภาษีที่ดิน ค่าประกันภัย แล้วก็ค่าบำรุงรักษาตัวอาคาร
อ๋อ คือ VICI แทบไม่ต้องรับภาระตรงนี้เลย
ใช่ครับทำให้ VICI มีภาระค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานน้อยลง แล้วก็มีรายได้ค่าเช่าที่ค่อนข้างแน่นอนคาดการณ์ได้ชัดเจนมากขึ้นครับ
ดีจังเลยค่ะ แล้วในแง่ของการเติบโตล่ะคะ มีรายได้มั่นคงแล้วจะโตต่อยังไง
ครับสำหรับการเติบโตของ VICI เนี่ยหลักๆ มาจาก 3 ช่องทางครับ 1. คือการเข้าซื้อกิจการจากภายนอก หรือ external acquisition อย่างล่าสุดก็มีการให้เงินกู้กับโครงการใหญ่ ๆ อย่าง One Beverly Hills นะครับ 2. คือการลงทุนพัฒนาสินทรัพย์เดิม ร่วมกับผู้เช่า ผ่านกองทุนที่ชื่อว่า Partner Property Growth Fund อันนี้ก็เช่นการลงทุน 700 ล้านดอลลาร์ในโครงการปรับปรุง Venetian Resort ที่ลาสเวกัสครับ
อ๋อ คือลงทุนเพิ่มในทรัพย์สินที่มีอยู่แล้ว
ใช่ครับ เป็นการต่อยอดจากของเดิม แล้วก็ 3 คือการเติบโตของค่าเช่าจากสินทรัพย์เดิม หรือ Same Store Rent Growth อันนี้มันก็จะมีทั้งส่วนที่ปรับขึ้นตามที่ระบุในสัญญาอยู่แล้วนะครับ ประมาณ 1.7%ต่อปีแบบไม่มีภาระหนี้ แล้วก็มีส่วนที่สำคัญคือ การปรับขึ้นตามอัตราเงินเฟ้อหรือ CPI Escalator ซึ่งส่วนนี้ครอบคลุมค่าเช่าประมาณ 42%ในปี 2025 นี้นะครับ
ค่ะ
และสัดส่วนนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ด้วยนะครับ คาดว่าจะไปถึง 90%ภายในปี 2035 ครับ ก็เป็นการป้องกันความเสี่ยงเรื่องเงินเฟ้อได้ดีในระยะยาว
โอ้โห ดูเหมือนจะมีทั้งความมั่นคงจากสัญญาเช่าระยะยาว แล้วก็มีช่องทางการเติบโตที่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ ทั้งซื้อเพิ่ม ลงทุนเพิ่ม แล้วก็ค่าเช่าที่ปรับขึ้นได้อีก แต่แน่นอนค่ะ ทุกการลงทุนก็ต้องมาพร้อมความเสี่ยง ในเอกสารของ VICI เองเขาก็พูดถึงข้อความคาดการณ์ล่วงหน้า แล้วก็ปัจจัยความเสี่ยงต่างๆ ไว้เหมือนกัน อยากให้ช่วยสรุปหน่อยค่ะว่า ความเสี่ยงหลักๆ ที่นักลงทุนควรจะจับตาดูสำหรับ VICI เนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ครับ ความเสี่ยงหลักๆ ที่ VICI เขาเปิดเผยไว้เนี่ย ก็สามารถแบ่งเป็นกลุ่มๆ ได้นะครับ กลุ่มแรกเลยที่สำคัญมากก็คือความเสี่ยงทางเศรษฐกิจ อันนี้หนีไม่พ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเฟ้อ อัตราดอกเบี้ยที่อาจจะยังสูงอยู่ หรือความกังวลเรื่องภาวะเศรษฐกิจถดถอย ซึ่งปัจจัยพวกนี้มันกระทบต่อกำลังซื้อ แล้วก็การใช้จ่ายของผู้บริโภคโดยตรงเลยนะครับ โดยเฉพาะในด้านการท่องเที่ยว สันทนาการหรือประสบการณ์ต่างๆ ซึ่งเป็นธุรกิจหลักของผู้เช่า VICI
อืม ใช่ค่ะ ถ้าคนไม่มีเงินก็คงลดการเที่ยวการเข้าคาสิโนก่อนเลย
ถูกต้องครับ กลุ่มที่ 2 ก็คือความเสี่ยงที่เกี่ยวกับตัวผู้เช่าเอง tenant risk เนื่องจาก VICI พึ่งพิงรายได้ค่าเช่าจากผู้เช่ารายใหญ่ไม่กี่รายนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจคาสิโนและโรงแรม ถ้าหากผู้เช่ารายใดรายหนึ่งประสบปัญหาทางการเงิน หรือผลประกอบการไม่ดี มันก็จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อรายได้ของ VICI ทันทีครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงแบบกระจุกตัวเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ กลุ่มที่ 3 คือความเสี่ยงด้านการเงินและการจัดหาเงินทุน financing risk โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาวะที่อัตราดอกเบี้ยสูงแบบนี้นะครับ ต้นทุนการกู้ยืมเงินเพื่อไปซื้อกิจการใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งการ refinance หนี้เดิมที่จะครบกำหนดในอนาคตเนี่ย มันก็จะสูงขึ้น ซึ่งอาจจะกระทบต่อความสามารถในการเติบโตหรือผลกำไรได้ครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็มีความเสี่ยงอื่น ๆ อีกนะครับ เช่น การเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบต่าง ๆ ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเกมมิ่งหรืออสังหาริมทรัพย์ การแข่งขันในตลาดที่สูงขึ้น แล้วก็ความเสี่ยงในการที่จะต้องรักษาคุณสมบัติการเป็น REIT เพื่อให้ได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีต่อไป
แล้วมีความเสี่ยงด้านตลาดอื่น ๆ อีกไหมคะ อย่างอัตราดอกเบี้ยที่ผันผวนนี่กระทบโดยตรงเลยไหมคะ
ครับ เรื่องความผันผวนของอัตราดอกเบี้ยก็เป็นความเสี่ยงด้านตลาดที่สำคัญนะครับ แม้ว่าหนี้ส่วนใหญ่ในปัจจุบันอาจจะมีอัตราดอกเบี้ยคงที่ หรือมีการทำสัญญาป้องกันความเสี่ยง swap ไว้บ้างแล้วในอดีต แต่ความเสี่ยงมันจะไปอยู่ที่การ refinance ในอนาคตอย่างที่บอกไป หรือการกู้ยืมใหม่ที่ต้นทุนอาจจะสูงขึ้น อีกอันก็คือความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศนะครับ เพราะ VICI ก็มีการลงทุนในแคนาดาด้วย แต่บริษัทก็พยายามบริหารจัดการความเสี่ยงนี้ โดยการกู้ยืมเป็นสกุลเงินท้องถิ่นดอลลาร์แคนาดา เพื่อให้เกิด natural hedge ครับ
ความเสี่ยงต่างๆ ชัดเจนขึ้นแล้วนะคะ สรุปสั้นๆ อีกทีก็คือผลประกอบการไตรมาส1ของ VICI เนี่ย แม้กำไรสุทธิตาม GAAP จะดู drop ลงไปเล็กน้อย แต่ตัว AFFO ซึ่งสะท้อนกระแสเงินสดหลักจริง ๆ ยังคงแข็งแกร่งอยู่ แล้วก็มีการปรับเพิ่มคาดการณ์ทั้งปีด้วย บริษัทยังคงเดินหน้าตามกลยุทธ์เดิม คือมุ่งเน้นที่สินทรัพย์เพื่อประสบการณ์คุณภาพสูง มีสัญญาเช่าระยะยาวเป็นกรอบป้องกัน แล้วก็มีช่องทางการเติบโตที่วางแผนไว้ชัดเจน แต่ก็ต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายทางเศรษฐกิจมหภาค แล้วก็ความเสี่ยงที่ผูกอยู่กับผู้เช่ารายใหญ่ ๆ ทีนี้คำถามคือ แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรกับนักลงทุน หรือเราควรมอง VICI ยังไงต่อไปดีคะ
ครับ โดยรวมแล้วเนี่ยผมมองว่า VICI เขาวางตำแหน่งตัวเองค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเป็นผู้เล่นระยะยาว ที่เน้นความมั่นคงในตลาดอสังหาริมทรัพย์เฉพาะกลุ่มมาก ๆ ก็คือกลุ่มเพื่อประสบการณ์ experiential เขาอาศัยจุดแข็งของโมเดลสัญญาเช่าแบบ Triple Net ระยะยาว ที่ช่วยสร้างกระแสรายได้ที่สม่ำเสมอ และก็คาดการณ์ได้ค่อนข้างดีอย่างที่คุยกันไป ดังนั้นความสำเร็จในระยะยาวของ VICI เนี่ยมันก็จะผูกอยู่กับปัจจัยสำคัญจริง ๆ แค่ 2 อย่างหลัก ๆ นะครับ 1 คือความแข็งแกร่งทางการเงินอย่างต่อเนื่องของผู้เช่ารายใหญ่ของเขา ว่าจะยังไปต่อได้ดีแค่ไหนในสภาวะเศรษฐกิจต่างๆ และ 2 คือเสถียรภาพทางเศรษฐกิจในภาพรวม ว่าจะยังสนับสนุนให้ผู้บริโภคมีกำลังซื้อ และก็มีความต้องการที่จะใช้จ่ายเงินไปกับประสบการณ์ต่างๆ เหล่านี้ต่อไปหรือไม่ ถ้า 2 ปัจจัยนี้ยังดีอยู่ VICI ก็มีแนวโน้มที่จะทำผลงานได้ดีต่อเนื่องในระยะยาวครับ
ขอทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดนิดนึงละกันนะคะว่า เมื่อพิจารณาถึงเทรนด์ที่คนให้ความสำคัญกับประสบการณ์มากกว่าสิ่งของมากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย นิยามของอสังหาริมทรัพย์เพื่อประสบการณ์ของ VICI ในอนาคตมันอาจจะมีการพัฒนาหรือขยายขอบเขตไปได้อีกไหมคะ นอกเหนือจากแค่คาสิโนรีสอร์ทหรือสถานบันเทิง ที่เราเห็นในปัจจุบัน อาจจะมีภาคส่วนใหม่ ๆ อะไรอีกบ้างที่อาจจะเข้ามาอยู่ในกรอบการลงทุนของเขาได้ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ก็น่าติดตามดูเหมือนกันนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้เชี่ยวชาญมาก ๆ นะคะ ที่มาให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับ VICI Properties กันอย่างละเอียดเลยค่ะ
ยินดีครับ
ขอบคุณท่านผู้ฟังนักลงทุนทุกท่านที่ติดตามรับชมกันจนจบนะคะ หากเนื้อหาในวันนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานไอเดียลงทุนด้วยนะคะ และถ้าหากอยากสนับสนุนช่องของเราเพิ่มเติม ก็อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกช่องไอเดียลงทุนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดสิทธิพิเศษแล้วก็เนื้อหาดีๆก่อนใครค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน แล้วพบกับไอเดียการลงทุนใหม่ๆ ได้อีกครั้งในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย 4 ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ 1. กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป 2 สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง 50 บาทต่อเดือนเท่านั้น 3 ผ่าน QR Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ 4 ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ